Two, three. Santa doesn't know you like I do. I've been down through the good and bad.
I've been there through the good and bad.
Know how to make you laugh. Kiss all your tears away, babe. Ooh, only I can do that.
เป็นรอยสิวอะ
Why don't you just come over?
Come over.
You've been acting so cold. No, I don't wanna
โอ้ยตาแดงเพราะเป็นภูมิแพ้
just wanna get you alone. And all of this noise is for you.
อุ๊ยตาแดงมากเลยอะ
I can make you fall too. So tell me what's on your wish list. I wanna make it come true.
กล้องชัดไปปะวะ
Santa doesn't know you like I do. I've been down to the good and bad. Know how to make you laugh. Kiss all your tears away, babe.
Miss you too.
Oh, only I can do that.
Oh my god, the comment is run very fast. How's running is very fun. Oh my, text slower, text slower, text slower. เดี๋ยวนอนแล้ว เดี๋ยวนอนละ No, to make you laugh, kiss all your tears away. Oh, I can do that. แป๊บหนึ่งนะขอ5 นาที มาละ Why don't you just come over? Good night นะทุกคนพรุ่งนี้อย่าลืมมาเจอวันนี้ใช่ไหมวันนี้อย่าลืมเจออย่าลืมมาเจอกับ last one นะครับ Philippines. I'll sing a Philippine song for sure. ทำไมนอนดึกเหรอทำไมนอนดึกมีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้คิดทุกคนอืมเอ่อเป็นดาราสนุกจังเลยอ่ะตัวไอ้นี่ ตอนนี้ผมโดนแบบ ละเมิด privacy ค่อนข้างเยอะมากเลย แล้วก็มีอันนึงที่รับไม่ได้ อันนึงที่รับไม่ได้ มีอันนึงที่รับไม่ได้ ก็คือ มีคนเอาข้อมูลส่วนตัวผมไปปล่อย ไม่ใช่ข้อมูลส่วนตัวสิ ข้อมูลส่วนตัว ในพื้นที่ส่วนตัว ซึ่งไม่ได้มีอะไรเสียหายสำหรับผม แต่สำหรับผมรู้สึกว่า ต่อให้มีหรือไม่มีอะไรเสียหายเนี่ย ก็ไม่ถูกต้อง ซึ่งผมรู้หมด นะครับ Whatever your nationality นะครับ เจอกันที่โรงพักปีหน้า เดี๋ยวได้เล่นกันด้วยยาวๆ อยากเล่นด้วย เดี๋ยวเล่นด้วย มีหลักฐานทุกอย่างแล้ว เราจะเล่นให้สนุกเลยแหละ ดี สนุกจังเลย อะ คือไม่เห็นต้องทำเป็น ไม่เห็นต้องอยากมารู้เรื่องของผมทุกอย่างเลย แล้วเป็นไง พอได้รู้แล้วว่า ด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้องอ่ะ ได้อะไรไปปะ ไม่ได้เลย พูดให้ฟังไหมว่าข้อมูลที่ได้ไปอ่ะ เดี๋ยวแปลให้ฟัง ฟังออกหรือเปล่า น่าเกลียดมาก บอกเลย ตัวเองเป็นลูกบ้านคอนโดเดียวกันแท้ๆแต่ว่า ทำอะไรที่มันละเมิดสิทธิส่วนบุคคลมากๆ PDPA มันไปได้ถึงอาญา เลยนะ คะ คนดี ได้รู้อะไรมาก แต่เดี๋ยวกลับจากปีใหม่เดี๋ยวมาเล่นด้วย ตอนนี้ไม่ว่าง ตอนนี้ทำงาน แล้วก็จะไปเที่ยว มีความสุข แฮปปี้ โอเค อยากรู้เรื่องส่วนตัวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเลย แล้วก็ ปล่อยออกไปเยอะๆเลยอันนั้นน่ะ ไม่มีอะไร ไปหากันเลยนะทุกคน เพราะผมเจอต้นตอแล้ว อะไรที่มันได้มาด้วยไม่ชอบเนี่ย ก็ถูก มันไม่เลยเสียหาย ไม่มีเลย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แต่เดี๋ยวเจอกัน น้อง คือกลายเป็นว่าตัวเองต้องมานั่งเสียเวลาตามอะไรแบบนี้ แต่ก็สนุกดี เล่นสวัสดีพี่จัง พี่จังว่าถ้าสมมติว่าแบบว่ามีคนแบบ ไม่เอาดีกว่าไม่ต้องลากคนอื่นมาเกี่ยว ไม่มีพี่จังผมนอนดึกเพราะว่า ผมไปทำภารกิจเป็นสายลับมา สายสืบท่านหนึ่ง สนุกดีได้เป็นพตอจริงๆว่ะ หวานอัน ไม่รู้ว่ามีคนในแก๊งดูอยู่หรือเปล่าแต่ว่า ขอบคุณที่รักกันแต่อะไรที่มากเกินไปก็ รักกันก็ทำกันจริงๆหรอ ผมรู้สึก แย่ ไม่วันนี้หรอกครับ วันที่ 24 เวลา 5 ทุ่ม 13 นาฬิกา ต้องให้บอกพื้นที่ไหม เดี๋ยวกลับมาปีใหม่เดี๋ยวเจอกัน Hello everybody, say hi Indonesia. How? How? ทำไมหน้าจอมันถึงกระตุกขนาดนี้ไม่อยาก ฝนไม่ได้ตกแต่ว่ามันเสียงโน้ตบุ๊กผมแล็ปท็อปมาแล็ปท็อปเช้าเช้า Oh, happy New Year. Greeting in Turkey. Yes. I got the pimple here and it turned to be dark spot. I'm so sad right now. Why? Because I'm still young. I always say to myself that I'm still young, so I'm still like a teenager that have a hormone. I'm still pretty. Happy New Year. Not yet. We still have 2 days. 很好。Brazil. Sure. See you in Brazil. ขอบคุณครับ ไปแล้ว เจอกันนะครับพรุ่งนี้ไอคอนสยาม เซียโบรไอคอนสยามเซียโบรรีบนอนนะจ๊ะ